โอ้ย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  ของก้อนหิน รุ่นก็แม่ดาววันนี้พี่น้องเขาปะ เขาปะโอ้ยพี่น้องก็แม่ดาวเอาขึ้นมาได้แล้วพี่น้องเอ้ยออกหมดแล้ว ขึ้นมาแล้วถือว่าได้แล้ว นี่ตะวีวานแห่ น้ำซี่ ได้บ่ตา <laughs> ขี้ไล่เถอะวะ เบิ่งตาอุ้ยวานแห วานจอดจอดอยู่ตะหมองเก่า มันบ่ได้เบิ่งเขาเจ้าวานอยู่กลางน้ำน้อง พุ่นน่ะ เจ้าวานกลางน้ำพุ่น แม่ดาวเด้อจ้าเด้อแม่ดาวพามาส้มน้ำซี่น้ำซี่บกคักหลายพุ่นน่ะ เป็นหาดทรายเลยบกคักหลายพุ่นน่ะ ก็เจ้าวานแหแตกตึมๆอยู่สะบุญสาวหน่อยก็ตุ่มป่าอยู่พุ่นวานแหอยู่พุ่นเดี๋ยวแม่ได้อยู่พาลงไปชมเนาะจ้าว่าสิได้ป่าบ่ พุ่นแม่นสาวหน่อยตุ่มป่าอยู่พุ่น เดี๋ยวแม่ดาวพาไปเนาะ
มันปลาขาวมันหลายอยู่ได้แม่หนูตุ่มบ่ทันมันมันจับผู้เดียวเด้
ได้
มันแลนดูรันดูรันดูรันอยู่หินก็หลายเพราะหิน
สู่ยกสะดุ้งบ่ได้แม่ว่าเขากวนแล้วมันลงมา แตกจากจากลงมาแล้ว คือบ่เอาอันสายกระไดใส่แขนแน่น้อย บ่เอาใส่แขนเอามาแม่จับจอมไว้มา จับดึงไว้ให้ โอ้ยแม่สิมาตั้งนี่ล่ะ สะดุ้งมันเป็นเนินทรายตัวนี้ ขึ้นแล้วน้อยขึ้นแล้ว โอ้ยมันบ่ได้ดอกน้อย ปลาขาวซอยตัวเดียว สู่เฮายกสะดุ้งบ่ได้น้อยไปเอาสะดุ้ง
มีแต่ปลานั่นแหม่
แต่ปลาขี้โกะ ไปหาพงสะดุ้งมาลงก่อนพี่น้องมื้อเช้าสะดุ้งขาดหลาย ขาดหลายแห้ง สิตั้งโต๊ะหม้องนี่แหละพี่น้องเอ้ยได้แล้วหม้องตั้งโต๊ะ ได้แล้วหมองตั้งโต๊ะตั้งหมองนี่ละ ไปพุงสะดุ้งก้อนอันดับแรก โอ้ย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  ของก้อนหิน สามชั่วโมงแม่สามชั่วโมงพอ บ่ต้องฮอดสามมื้อสามชั่วโมงพอ แม่น ที่เหลือมาลงน้ำ เมื่อคืนกินข้าวแล้วเริ่มกินยาจะว่าจะเข้านอน ไอ้น้อยมาค่อยคิดพ่อกินยา โอ้ติดติดหิน โดดบ่ โดดแล้วพี่น้องโดดแล้วพี่น้อง โดดแล้วพี่น้อง โอ้บ่เข้าหลายเป็นไดพี่น้องบัดนี้ ลุ่นกับแม่ดาวเด้อพี่น้องลุ่นกับแม่ดาวเด้อ บัดนี้เป็นยังไงโดดบ่ โดดบ่ โดดอยู่พี่น้องหันบ่หลายสะดุ้งติดหิน สะดุ้งมันติดหิน ลุ่นกับแม่ดาวบัดนี้พี่น้องเขาปะ เขาปะโอ้ยพี่น้องเอ้ยแม่ดาวเอาขึ้นมาได้แล้วพี่น้องเอ้ยออกหมดแล้ว ขึ้นมาแล้วถือว่าได้แล้ว เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ดาวสะดุ้งบ่ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ตายเฮ็ดจังได๋สิ เฮ็ดจังได๋สิยืดตักได้บาดนี้ โอ้ยตาย โอ้ โอ้ ป่า ไปน้ำน้ำแล้วพี่น้อง ไปน้ำน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย ป่าก็เลย ตักยากพี่น้องน้ำมันไหล ป่ามันแล่นน้ำน้ำ เนี่ยตักกระสัน โอ้ย โอ้ย ยกบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ยกบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย ยังมาเนิดแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บหลายบ่ได้พี่น้อง บ่ทันปลาปลาหมูเก็บบ่ได้ โอ้ย โอ้โอ้โดดแล้วพี่น้องโดดแล้ว โอ้ย ทั้งตักกันเลย โอ้ย สร้างป่ากะแย่งติดสะดุ้ง